อ่าวันนี้สุพรรษาอาบน้ำครับ เอาละเอาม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 าถอยมาถอย ไปไหนเนี่ยไปไหนถอยมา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  อาบน้ำแต่เช้าเลยเหรอวันนี้น่ะ คุณพ่อมาจากแห่งานมาอาบน้ำให้แต่เช้าเลย อ่ะมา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  ไปไหนลูกไปไหน พี่จิทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ พี่จิทำอะไรอาบน้ำ ตัวดำเร็วนี้นะครับโอ้โห พี่จิแต่งตัวเสร็จหรือยังวันนี้น่ะ พี่จิ มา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  มาลูกมามามาเร็วมา มามา เดี๋ยวพี่จิมาหาแล้วมาเร็ว เขายังแต่งตัวยังไม่เสร็จอยู่นะ มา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  มาคนเก่งมาเร็วมา โอ้ ไม่ฟังคุณพ่อเลยเนี่ย ไม่ฟังคุณพ่อเลยสงสัยจะคิดถึง พี่ฟิล์มละมั้งนี่ ตั้งหลายวันแล้ว อ้าวพี่จิทำอะไรมาหาน้องหน่อยสิ นู่นนู่นนู่นพี่จิมาแล้วไปหาเร็ว ไปไปเล่นกับพี่จิเร็ว
นี่เร็วนี่นี่นี่
พี่จิมาแล้วครับ
เร็วนี่มานี่ มา มานี่มามานี่มานี่มานี่
พี่จิมาแล้วพี่จิมาแล้วไปหาพี่จิเร็ว
ไหนน่ะมานี่ มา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  มา มา
ให้ถูก่อนให้ถูก่อน ไม่ไปหาพี่จิเหรอ สงสัยจะคิดถึงพี่ฟิล์มครับหลายวันแล้ว
มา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  มา
<laughs> สงสัยจะคิดถึงพี่ฟิล์มบ้างเนาะ โอ้ช่วงนี้ก็ งานนะครับมีงานมีอะไรก็ ไม่ได้ไปรับพี่ฟิล์มมาเลย ออนพี่จิเหรอ ออนพี่จิไปรับพี่ฟิล์มเหรอ ออนพี่จิไปรับพี่ฟิล์มเหรอ
หน้าเพื่อนอยู่ข้าง
มีงานติดกันนะครับ ไม่ได้ไปรับพี่ฟิล์มมาหาสุพรรษาเลยสุพรรษาคงคิดถึงนะครับผม ไม่ค่อยร่าเริงนะครับ สุพรรษา เนาะ เพราะว่าวันพุธไม่ได้เจอ วันพุธคุณพ่อไปแห่งานไม่ได้เจอ
มานี่มามานี่มานี่
ไปกับพี่จีเด้อ
มานี่
ไป
ไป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  มาสาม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 า จ๋า
งอนอะไรไม่รู้หรือเปล่าครับ คุณพ่อก็ ไปแห่งานมานะครับ กลับมาเมื่อคืนก็ สี่ทุ่มกว่า ไปแต่งตัวไปไปโรงเรียน ไปน้องเล่นอยู่นี่แหละ อ้อนพี่จิให้ไปรับพี่ฟิล์มหรือเปล่าครับ เมื่อกี้ มามาไปเล่นอะไรนะมามา ป้าป้ามา ไปหาป้าป้าดีกว่ามาเร็วมา มามามา โอ้เรียกไม่มาเลยครับผม พรรษาเอ้ย มาลูกมามามา พูดถึงพี่ฟิล์มแล้ว เหงาหงอยเลยนะ คุณพ่อไม่ว่างน่ะจะให้พ่อทำยังไงล่ะ แต่หนูคิดถึงพี่ฟิล์มนะ พ่อเข้าใจก็พ่อยังไม่ว่างไงลูก หนูต้องเข้าใจพ่อสิพ่อก็ทำงานเนาะ หนูไม่รักคุณพ่อแล้ว โอ้จะไม่รักพ่อได้ไงเนาะก็พ่อทำงาน หนูก็จะเอาแต่อารมณ์ตัวเองสิลูก โอ้ รู้ครับรู้ คุณพ่อไม่ไปรับพี่ฟิล์มรู้ครับ ก็เมื่อวานพ่อไปแห่ไง พ่อจะเอาเวลาที่ไหนไปรับลูกเอ้ย อดใจรอคิดถึงเขานะ อดใจรอนิดนึงเนาะ เนาะคนเก่งเนาะ ป้ามาหาป้าป้ามาเร็วมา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  มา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  มาพรรษาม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 า มาลูกมามามา มาโอ้ งอนพ่อหรือเปล่าครับวันนี้นะครับ เรียกไม่ยอมมาเลยครับไม่สนใจเลย อืม ทำไมต้องงอนขนาดนี้เนาะ ลูกสาวตัวน้อยๆนี่เนาะ ไม่ยอมหันหน้ามาคุยกันเลยน่ะ หนูโกรธคุณพ่อแล้ว โอ้ยพ่อขอโทษ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์พ่อจะไปรับ โอเคเนาะ เสาร์อาทิตย์พ่อไปรับเนาะ เสาร์อาทิตย์พ่อก็ไม่ได้อยู่บ้านอีกละให้พี่จิไปรับดีกว่าเนาะ เมื่อกี้อ้อนพี่จินะครับ โอ้โห คุณแม่มาหาสุพรรษาหน่อยคุณแม่นี่งอนใหญ่แล้วนี่ มาปลอบลูกหน่อยเร็ว ดูดูไม่ยอมคุยกับใครเลย มาให้คุณแม่มาปลอบหน่อยเร็ว หนูต้องบอกคุณแม่นะคุณแม่เขาอยู่บ้านคุณแม่ไปรับพี่ฟิล์ม ไม่มีใครไปรับพี่ฟิล์มมาหาหนูเลย ดูครับดูดู หันหลังให้แล้วครับผม งอน คุณแม่ก็งอนอีกโอ้ดูดูครับ
มาเลยมาเลย มามา
ดูไม่หันหน้ามาหาใครเลยครับวันนี้นะครับโอ้โห บอกไว้ให้ไปหาป้าป้าพ่อใหญ่ก็ไม่ไปนะครับ จะหาแต่พี่ฟิล์มโอ้โหหนีอย่างเดียวเลยนะครับ
มานี่มา มาเร็วมาเร็ว
หนูไม่ไปหรอกคุณแม่ก็ไม่ไปรับพี่ฟิล์ม
เมื่อวานค่ำ
<laughs> คุณแม่ก็ไม่ไปรับพี่ฟิล์มดูสิ
บ้าน
ดูเขา
คนเดียวเนาะทำนู่นทำนี่ก็ค่ำ
ดูเขางอนครับงอนใหญ่เลยครับโอ้ยจะมีใครช่วยได้นี่
มาไปหาพี่
งอน งอนคนทั้งครอบครัวเลย ไม่ยอมหันหน้ามาคุยกันเลย หนูโกรธแล้วแหละหนูโกรธหนูโกรธให้ทุกคนเลย โกรธพี่จิโกรธคุณแม่โกรธคุณพ่อ โอ้ ถ้างั้นก็ขอโทษเนาะ
มาแล้วมา
ขอโทษขอโทษ
มาไหม
ไปกับคุณแม่นะ
ตาเอ้ยมานี่เลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เอาโอเคโอเคเดี๋ยวเย็นนี้พ่อไปรับพ่อ อ่ะเดี๋ยวเย็นนี้พ่อไปรับนะโอเคเนาะ เดี๋ยวเย็นนี้พ่อไปรับ เพราะว่าพ่อยังไม่ได้ไปแห่พ่อจะไป ตีสาม เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อสัญญาพ่อไปรับอ่าเย็นนี้เย็นนี้เดี๋ยวพ่อไปรับอ่าโอเค <laughs> ได้ยินว่าคุณพ่อไปรับจะไปรับเดินไปตามคุณแม่เลยนะครับผม โอ้อะไรจะแสนรู้ขนาดนี้ ไปหาพี่มงคลโอ้ลื่นลื่นลื่น <laughs> อ่าพ่อสัญญาเดี๋ยวเย็นนี้พ่อไปรับนะลูก เดี๋ยวเย็นนี้พ่อไปรับโอเคโอเค ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับสุพรรษา อ้อนคุณพ่อคุณแม่อ้อนพี่จินะครับ อยากให้ไปรับพี่ฟิล์มอ่าพ่อสัญญาโอเคโอเค อ่าดีกันดีกัน มามามาจับมือเร็ว ดีกันหน่อยมามาเนี่ยมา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  มาเนี่ยมาจับมือจับมือเออดีกันดีกัน ดีกันดีกันเออ ดีกันดีกันโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอ bye bye ท่านผู้ชมไม่เพียงแค่นี้นะครับ ลูกสาวงอนใหญ่เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม bye bye ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ